ผอมซูบ ให้ปากคำสามชั่วโมง ใบเตยสีหน้าดูไม่ดี ภาพล่าสุดใบเตยอาร์สยามควงสามีให้ปากคำ แต่งสวยถือกระเป๋าแบรนด์หรูหน้าสีหน้าดูไม่ดี ตอบชัดไม่คิดหนี หลังจากที่ดีเจแมน พัฒนพล และใบเตยอาร์สยาม ย่องพบพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ เพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ สิบสี่ กันยายน จะขอสรุปให้เข้าใจดังนี้ สิบสี่ กันยายน เวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา ดีเจแมน ใบเตย เข้าพบเจ้าหน้าที่ก่อนวันนัดหมาย ไม่ ดีเจแมน ใบเตย ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพในระหว่างที่เข้าพบเจ้าหน้าที่ และไม่ให้สื่อสัมภาษณ์ในวันนี้ ดีเจแมน ใบเตย มารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ สิบห้า กันยายน แต่ในวันที่ สิบสี่ กันยายน เดินทางมาพบเจ้าหน้าที่ก่อน มารับทราบข้อกล่าวหาและอยู่ในระหว่างการตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ ต้องชี้แจงในเรื่องที่เกิดขึ้นให้ได้ เบื้องต้น ดีเจแมน และใบเตย ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ทั้งสามข้อกล่าวหา พนักงานสอบสวนให้ระยะเวลา ดีเจแมน และใบเตย ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน หากมีการสอบถามและพบว่ามีอะไรที่ต้องชี้แจง ต้องมาชี้แจงเพิ่มเติม ในวันนี้ ดีเจแมน และใบเตย ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทั้งสองคนดูปกติ ส่วนทางใบเตยอาร์สยามก็แต่งตัวสวยพร้อมถือกระเป๋าคู่ใจ ดีเจแมน และใบเตยสามารถกลับบ้านได้ เพราะไม่มีพฤติกรรมที่จะหลบหนีไปสิงคโปร์ เพราะมีแพลนไปเที่ยว ไม่ได้คิดที่จะหลบหนี ถ้าหลบหนีคงไม่มาในวันนี้ ต่อไปหากดีเจแมนและใบเตยจะไปไหนก็ต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อน พนักงานแยกห้องสอบไม่สอบดีเจแมนและใบเตยพร้อมกัน ในวันพรุ่งนี้ สิบห้า กันยายน ดีเจแมนและใบเตยจะไม่เดินทางมาแล้ว สุธีวรรณกุญชรหรือใบเตยอาร์สยามและพัฒนพล มิถขิน หรือดีเจแมน คาดว่าจะหลบกองทัพสื่อที่เตรียมจะมาปักหลักทำข่าวดังกล่าวในวันที่ สิบห้า ทางทนายเผยว่าผมยืนยันว่าลูกความของผมเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ แต่ขอโอกาสทางสังคมเท่านั้นเอง ที่จะให้ลูกความของผมได้ชี้แจงความจริง และข้อเท็จจริงของสำนวนครับ ดีเจแมน ผมขอพูดนิดนึง ตั้งแต่ครั้งที่แล้วจนถึงวันนี้ มันเซนซิทีฟมาก เพราะตอนแรกเราเข้าใจอย่างนั้น แต่บางทีมันยังมีอะไรที่ละเอียดอ่อนกว่า ซึ่งเราก็ไม่รู้ในหลายๆเรื่อง รถซุปเปอร์คาร์ของดีเจแมนได้มาทดแทนจากเงินลงทุน เรื่องนี้ขออนุญาตเป็นในสำนวนดีกว่าครับ เดี๋ยวท่านจะรู้เองว่ามันคืออะไร ขอให้ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ให้ลูกความผมได้พักนะครับ